กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
เบียร์ได้บอกไปนะคะว่ากล้องเท่านั้นค่ะนะคะไม่ใช้วิดีโอนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงในช่วงนี้ค่ะเราเปิดช่วงเวลาให้กับพี่ทุกท่านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่นะคะในช่วงหน้าค่ะกับมิตรโกแฟร์หกแปดอิ่มหนำสำราญขอบคุณค่ะ
ลูกมาไหม ฮะ อ๋อลูกไม่ได้มาแฟนไม่ได้มา อ๋ออยู่ที่บูธ
อาจารย์ครับถอดไมค์ไหมครับ ปิดไมค์ กาแฟเดี๋ยวค่อยบนรถก็ได้ ไป แดง โอ้จ่าสาธุ สวัสดีอาติอาหมวยเชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ สวัสดีทุกคน สวัสดีช่องปัดด้วยจ้า จ้า จ้าได้เลยจ้าฮัลโหลสวัสดีจ้า จะให้ดูบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวจะหมุนนะเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูแถวนะฮะเนี่ย นี่แถวอันนี้ท้ายแถวแล้ว อันนี้แถวก็จะประมาณนี้ไม่เยอะ อาจารย์ก็จะได้พักเยอะหน่อย นี่ครับแถว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทันด้วยนะสวัสดีพี่ทันนะ อ่ะแถวประมาณนี้ แต่ก็เห็นมีมาต่ออีกนะต่อเพิ่มอีกนะครับอยู่กับผมไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ ดูว่าเดี๋ยวอาจารย์จะขายของต่อหรือกลับเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันดึกเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะต้องกลับไปขายของต่อที่ เอ่อที่ที่บ้านด้วยนะครับก็อย่าลืมนะของในตะกร้านะครับผมน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดเดี๋ยวเราทอดแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้านะจ๊ะอย่าลืมอุดหนุนสินค้าคนตื่นทำด้วยจ้ะ โอ้ ปวดหัวจังเลย สงสัยไม่พ้นโกเฟนนะว่าวันนี้ สวัสดีครับแหลมแอดมินทุกท่านสวัสดีครับสวัสดี ผู้ชมในช่องของแอดมินปัดด้วยนะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับครับพี่ทันขอบคุณมากเลยพี่รักษาสุขภาพนะ อาจารย์มาที่ไหนครับมาที่เซ็นทรัลระยองครับตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลระยองนะครับลิ้นติดโปรแฟร์หกแปดนะฮะที่เซ็นทรัลระยอง นะจ๊ะทุกคน สวดค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> แหมไม่ต้องย่อก็ได้มั้งอ่านทีไรอ่านเป็นสวดทุกทีเลย Good afternoon คุณแหลม Good afternoon นะมิสเตอร์ตุ้ย Miss bro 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 ตุ้ยนะครับ Good afternoon นะ อาจารย์หายดีแล้วเหรอคะ อาจารย์เพิ่งด่าไปตอนเมื่อเช้า <laughs> ว่าเลิกพูดเรื่องสุขภาพแต่อาจารย์ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่เสียงแหบนะครับแอดแหลมพูดคล่องแล้วใช่จ้า ถ้าอยากถ้าอยากพูดคล่องต้องเข้าห้องน้ำก็ต้องพูดนะครับพูดตลอดเวลาหัดฝึกไว้ อาบน้ำไปก็น้ำพริกตาแดงแมงดาไปย่างปลาร้าเข้าห้องน้ำไปก็สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งอย่างนี้อืม ชงกาแฟไปก็หมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานสรุปไม่ได้กินกาแฟนะกินหมู <laughs> หิว ห้องไปเรื่อยนะ สาธุครับสาธุนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่ออะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะครับเซ็นทรัลระยอง พรุ่งนี้ไปต่อที่โรบินสันลาดกระบังบูธอ่ะบูธขายของอาจจะไปที่เซ็นทรัลลาดกระบังครับไม่ใช่เซ็นทรัลโรบินสันลาดกระบัง ขออภัยด้วย อยู่ที่โรบินสันลาดกระบังนะจ๊ะวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้มีที่โรบินสันลาดกระบังแต่อาจารย์จะไปที่บูธหรือไม่นั้นเอ่ออันนี้ต้องอันนี้ผมบอกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีโปรแกรมไปถ้าไปแล้วไม่ได้บรรยายไปทำไมอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลย เอ่ออาจจะไปซื้อของได้นะครับใครที่อยู่ที่เซ็นทรัลลาดกระบังคือข้อดีของการที่เรา walk in เข้าไปที่บูธอะคืออะไรรู้ป่ะคือเราสามารถซื้อกระปุกเดียวได้นึกออกไหม <laughs> กระปุกเดียวเก้าสิบบาทเนี่ยซื้อได้บางบางทีเราอยากกินน้ำพริกปลาสลิดกระปุกใหญ่แล้วมันแพ็คคู่สี่ร้อยใช่ป่ะ เราไปซื้อกระปุกเดียวสองร้อยบาทอย่างเงี้ยมันได้ไงเออมันได้แต่ถ้าเราแบบซื้อในตะกร้าก็ก็จะเป็นแพ็คแพ็คกันแหละเพราะว่าเวลาส่งเราจะต้องส่งเราไม่ได้ส่งแยกชิ้นเราส่งเป็นแพ็คมันจะได้คุ้มกับค่าส่งของพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไปดูที่บูธนะครับที่โรบินสันลาดกระบังนะถ้าใครอยู่ใกล้ๆสามารถไปเยี่ยมชมไปอะไรไปถ่ายรูปกับ standee อาจารย์ได้แม้อาจารย์ไม่มาไปถ่ายรูปกับแอดมินไปถ่ายรูปกับบูธนะครับเอาไปอวดฉ่ำได้เลยจ้ะเชิญนะจ๊ะวันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันพรุ่งนี้เซ็นทรัล <laughs> ทุยโรบินสันลาดกระบังจ้ะโรบินสันลาดกระบังตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลจ้ะ เหนื่อย <laughs> พูดน้ำไหลไฟดับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมทุกคน วันนี้ได้ยินได้ฟังธรรมมาค่อนข้างดีนะพี่เขาถามคำถามดีมากเลยเกี่ยวกับความเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเออความเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้เราเคยทำผิดอ่ะเราเคยทำผิดกับพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วเราจะวางใจอย่างไรเราจะเราจะต้องรับผลอะไรยังไงน่าจะเป็นคำถามที่ใครหลายคนแบบ สงสัยอืม แอดมินช่องโดมโฮคืออะไรคะ นั่นน่ะสิเฉลยผมด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ช่องโดมโฮ เสียดายค่ะพี่อยู่ระยองพี่ติดธุระเลยไม่ได้ไปหาอาจารย์เสียดายรอบที่แล้วพี่ ถ้าสร้างเหตุไปเรื่อยๆอาจารย์ยังอยู่ถึงสิ้นปีนะตอนนี้เท่าที่รู้นะครับก็คือถึงสิ้นปีก็ เอ่อยังไงอะ มีโอกาสก็ไปที่บ้านอาจารย์ได้อาจารย์ยังเปิดบ้านทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะทุกคนทุกวันเสาร์วันอาทิตย์อาจารย์เปิดบ้านให้เข้าไปหาได้มีโอกาสไปได้ไปนะครับไปเจออาจารย์ไปนั่งไปนั่งสนทนาธรรมกันไปทานข้าวฟรีไปถ่ายรูปไปให้อาจารย์เซ็นของไปอะไรอ่ะไปเจอกันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ เอ่อเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นจ้ะทุกคน เจริญในธรรมยิ่งไปครับน้องแหลมอนุโมทนานะครับพี่ทัน
มาลูกมาลูกไม่ต้องอายมานี่มานี่มานี่ ได้นะลูก ได้ลูกได้ลูกไม่ต้องอายลูก
กระแสเริ่มตก เราอ่ะมันคนไม่มีกระแสไงก็เลยแบบวันๆไม่ทำอะไรหรอกนั่งเกาตูดอยู่บ้านแล้วก็แซะชาวบ้านเขาอีอีนี่กระแสตกอุ้ยอีนั่นกระแสตกแล้วคนที่ไม่มีกระแสไม่เห็นไปแซะเขาล่ะ โอ้ยชีวิต <laughs> บอกแล้วเวลาโง่อย่างอาจารย์ก็เตือนแล้วว่าเวลาโง่เนี่ยอย่างให้โง่เงียบๆอย่าตะโกน โอ้ยคนเรา ชีวิตมันจะไม่มีอะไรหรอกอยู่บ้านนั่งเอาพัดลมเป่าหำแล้วก็บอกว่าโอ้คนนั้นกระแสตกจังเลยคนนี้ก็ตัวเองไม่ได้อยู่ในกระแสเลยจ้ะตัวเองมีกระแสหรือเปล่าจ๊ะ กระแสที่ดีคือกระแสเงินสดนะจ๊ะซื้อของในตะกร้าอาจารย์ฉันด้วยจ้ะบ่นแล้วอะไรแล้วซื้อของในตะกร้าจ้ะไป แหม กระแสดีเหลือเกินเพราะคนอยู่ในกระแส <laughs> อยู่เงียบๆก็ดีอยู่แล้ว งานนี้มีถึงวันไหนครับงานนี้มีถึงวันนี้เลยครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานลิ้นติดโปรแฟร์นะจ๊ะ บูธหน้าบูธหน้าจะอยู่ที่โรบินสันลาดกระบังจ้ะไป อาจารย์ไม่เคยว่างเลยจ้ะดูด้วย <laughs> เราก็ไม่อยากจะเราก็ไม่อยากจะอะไรมากนะแต่แบบเห็นคนมาโชว์ความแบบนะ คนปฏิบัติธรรมนิสัยแบบนี้จ๊ะแล้วเราล่ะจ๊ะเราอ่ะปฏิบัติธรรมหรือยังจ๊ะ มาพูดเที่ยวพูดชี้คนนั้นคนปฏิบัติธรรมนิสัยแบบนี้เนาะคนไม่ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าชีวิตเราเนี่ยนั่งจี้ชาวบ้านใช่ป่ะว่าอ๋ออีนี่กระแสตกแล้วว่ะอุ้ยแต่มันตอบโต้เราอุ้ยนี่ปฏิบัติธรรมหรือนี่อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เราเราใช้ชีวิตยังไงอ่ะโตมาแบบไหนฮะ โอ้ย บอกแล้วเวลาแบบเราจะทำอะไรอ่ะเราเราต้องเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้คนอื่นด่าเราย่อมโดนด่าถูกไหมเออนี่เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าคนปฏิบัติธรรมจะต้องแบบว่าออกสงบงบเงียบเดินจงกรมวันๆใส่แต่ชุดขาวเดินย่างหนอยกหนอทำอะไรช้าๆพูดเบาๆพูดเงียบๆพูดสุภาพทุกคำพูดเปล่าจ้าพ่อพงพิพัฒน์ พ่อพงพิพัฒน์พ่อหนุ่มเวลาคนปฏิบัติธรรมอ่ะเขาจะเป็นทุกข์น้อย นี่คือผลของการปฏิบัติธรรมเวลาเราปฏิบัติธรรมเราจะเข้าใจความเป็นจริงเหมือนเราอ่ะเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมใช่ไหมล่ะเราเลยไม่เข้าใจความเป็นจริงว่านี่คือกระแสตกนี่คือกระแสไม่ตกเวลาคนเขาตำหนิตีติงตัวเองก็รับไม่ได้จึงเป็นทุกข์มากจริงไหม เนี่ยเป็นผลที่เราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยสอน หัดไปปฏิบัติธรรมก่อนไปเริ่มไปปฏิบัติธรรมก่อนก่อนที่จะมาว่าคนเขาปฏิบัติธรรมคนปฏิบัติธรรมอ่ะเป็นคนรวดเร็วมีปัญญาว่องไวเป็นคนที่รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันทำมันนำมาซึ่งความทุกข์เขาดึงสติอยู่กับกายอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่หมายความว่าคนปฏิบัติธรรมจะมาทำอะไรโอ้อย่างนั้นไม่ดีนะจ๊ะน้องพงษ์พิพัฒน์จ๋าเนี่ยมันต้องดูให้ดีว่ากระแสเขาเป็นไม่ใช่จ้าเราอะคิดเอาเองว่าคนปฏิบัติธรรมอะมันจะต้องเป็นไปตามความพอใจของเราว่าจะต้องพูดดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีจ้ะฉันเห็นคนปฏิบัติธรรมในวัดนะวิ่งโอ้โหถ้าเขาทำงานเขาจะทำอย่างความรวดเร็วทำอย่างมีสติแล้วรวดเร็ว ไม่ใช่มาแบบลีลางอแงงุนง่านไม่มีจ้ะ เอาไปอ้างงั้นน่ะแหละ เฮ้ยทุกคนวันนี้มันมีตัวโจ๊กไว้ผมด่าช่ำๆวะ <laughs> โอ้ยคนมันไม่ปฏิบัติธรรมอะนะแต่ก็มานั่งชี้ว่าคนนั้นปฏิบัติธรรมคนนี้ปฏิบัติคนนี้ปฏิบัติธรรมจะต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นจะต้องปฏิบัติธรรมแล้วเป็นอย่างนี้แต่ตัวเองไม่ปฏิบัติธรรมเลยจ้ะ อยู่อยู่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันยังอยู่มันยังมาอีกเดี๋ยวให้อาจารย์ด่า <laughs> อุ้ยหัวร้อนเนาะนั่นน่ะสิทำไมเราหัวร้อนละพงพิพัฒน์นี่พงพิพัฒน์ <laughs> พงพิพัฒน์จ้า <laughs> ทำไมฉันจะต้องเรียกอย่างนี้เหรอจ๊ะ <laughs> ก็อย่างนี้แหละเราแบบคือเข้าใจเนาะว่าแบบเราอยู่บ้านไงพัดลมมันเป่าหำอยู่หำมันเย็นอืมสวัสดีจ้ะหำมันเย็นใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย มันมันแบบมันก็เหงาอ่ะก็เลยแบบ โอ้เราจะเราจะจัดการกับความเย็นของของอวัยวะของเรายังไงดีเราก็เลยเอ่อเออเข้าคนตื่นทำดีกว่าเผื่อแขวะมันได้ก็เลยเข้ามาอุ้ยคนน้อยด่ามันซะหน่อยสิอุ้ยกระแสตกแล้วนี่เป็นไงใช่ไหม คนดีจอมปลอมจ้าเพราะคนเลวของจริง <laughs> พงพิพัฒน์นายเลวนายเลวจริงใช่ไหมล่ะแม้เราจะเป็นคนดีจอมปลอมแต่นายอะเลวจริงๆใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ หืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเป็นแบบนี้ไม่เอา <laughs> เลวจริงๆก็แหมมาตะโกนใส่บอกชาวบ้านเขาโอ้ย ตะโกนเนี่ยอืม
ช่องโดนปิดกั้นค่ะทำยังไงอ้าว ที่วันอ้าว
เราเข้าใจผิดเราคิดว่าเราคิดว่าแบบอุ้ยเราเราเข้าทางธรรมะแล้วจะเป็นต้องแบบดีจะต้องแบบไม่เลวเลยเปล่าจ้ะเวลาปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าให้ทิ้งทั้งความเลวและทิ้งทั้งความดีแต่เราต้องเริ่มต้นที่อะไรต้องเริ่มต้นที่การทิ้งความเลวก่อนใช่ไหมแล้วเราอยู่กับความดีเยอะๆเยอะๆขึ้นวันหนึ่งเราทิ้งความดีได้แล้วเราจะเทินสู่ทางสายกลางจริงไหม เออมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันต้อง ครูบาชัยบอกครูเอ่อครูบาชัยอ่ะดีกว่าเอาเลวกว่าเอาจริงป่ะเออใช่ป่ะ เราไปยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรกับความเลวความดี เราอ่ะเป็นปุถุชนมันย่อมมีทั้งดีมันต้องมีทั้งเลวเราแค่ยอมรับความเป็นจริงว่าเนี่ยเลวแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองแล้วเราก็ยอมรับความเป็นจริงว่าเนี่ยดีเราก็ทำต่อไปจริงเปล่าแค่นั้นเลยไม่ใช่มานั่งดีโอ้ยดีจอมปลอมอุ้ยดีจริงดีไม่จริงไม่ใช่เราอ่ะเข้าใจอะไรผิดมาโดยตลอด ไปศึกษามาใหม่แล้วไม่ชอบเขามาดูเขาทำไมเนี่ยเอาไป <laughs> แหม จิ้ว อืมไอ้แหลมที่อาจารย์เคยบอกว่าความผิดเราพูดออกมาเยอะๆนั้นไปถูกทางแล้วใช่ไหมครับยอมรับแล้วไม่ทำอีกใช่เราแค่ยอมรับตามความเป็นจริงเราทำเลวมาเราแก้ไขอดีตได้เหรอมันแก้ไขไม่ได้เราแค่ยอมรับแล้วเราสำรวมระวังเราอยากกลับไปทำอีกดิใช่ไหมในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ เออ อืม <laughs> ไม่กันไม่กันอนุเคราะห์ให้นะครับปิดเสียงเขาพอนะเดี๋ยวต้องมานั่งลบมานั่งแบบอันอันบล็อก <laughs> โอ้ย สงสารพงพิพัฒน์ <laughs> เวลาเราทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าแบบ ว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราจะต้องเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เราปฏิบัติธรรม ก็ไม่ได้หมายความว่าเราดีกว่าใคร แล้วไม่ได้หมายความว่าเราเลวกว่าใครแต่เราปฏิบัติปฏิบัติธรรมเพื่อให้เรายอมรับตามความเป็นจริงได้ แล้วอย่าไปทุกข์กับความเป็นจริงนั้น เราเราเคยทำไม่ดีมาเราไม่เคยทำไม่ดีกับแม่ เราแก้ไขการกระทำนั้นไม่ได้อะเราแค่เราขอโทษอะแล้วเราวางใช่ป่ะแล้วเราก็อย่ากลับไปทำอีก เนี่ยมันเป็นการแก้ไขการกระทำของเราแก้ไขการกระทำอะไรการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดของใครของเราเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราต้องรับผลแห่งความความบาปนั้นใช่ป่ะเพราะว่าเวลาเราทำไม่ดีเราย่อมได้รับผลไม่ดีเมื่อเราได้รับผลไม่ดีเราย่อมเป็นอะไรเราย่อมเป็นทุกข์ไงใช่ป่ะแล้วเมื่อเราเป็นทุกข์เราวางความทุกข์ไม่ได้นั่นน่ะมันจะจมอยู่ความทุกข์มากเพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ แม้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราก็ไม่เที่ยงนี่หว่าเดี๋ยวมันก็ดับ แม้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะ เราไม่ได้เป็นคนสร้างเองแต่มันมีเหตุมีปัจจัยที่เราเคยทำมาแล้วในอดีตเราจึงต้องรับผลเมื่อเรารับผลแล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่าโอเครับแล้วนะเดินต่อไปวางไม่ต้องไปนั่งเครียดกับความทุกข์ไม่นั่งจมกับความทุกข์เนี่ยคือการปฏิบัติธรรม รู้เห็นตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรเกินกว่าความจริง บ้านฟ้าเสียงหายอุ้ยตายแบตแบตหมดแบตหมดทุกคน แบตทยอยหมดเลยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแบตแป๊บนึงแบตไมค์แบตไมค์แป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคจ้า อึ๊บโต๊ะจับกระโดดจับ ได้เลยเข้าไปถอดให้เลย
ไปให้เคาะกระบาลหน่อย
เราเคยมาเม้นกวนในไลฟ์อาจารย์ไปไปมาถึงเข้าใจเราคิดได้จากคำสอนเลยทีนี้เออใช่ ดูอาจารย์เหนื่อยนะครับอาจารย์เหนื่อยแหละแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้านะครับอาจารย์ทำงานอาจารย์ทำงานไม่หยุดเลย ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้แบตหมดแบตไม่หมดนะครับ เออ สวัสดีทุกคนนะครับผม โอ้ยน่ารักเชียววัยรุ่นนี่ อ่าพอพอพอ <laughs> เดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวช่องอาจารย์เปรี้ยว ปกติสั่งแต่น้ำพริกปลาย่างเพิ่งลองน้ำพริกปลาทูวันนี้อยากบอกว่าอร่อยมากอร่อยสุดๆอะอร่อยจริงน้ำพริกปลาทูนี่ขายดีมากนะอร่อยแซ่บอีหลีหลายแต่ว่าด้วยความที่แบบเนื้อปลามันเยอะเนาะเราอาจจะต้องแบบเมื่อได้รับสินค้าไปแล้วต้องแช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวมันจะเสียนะครับเออ นี่ทั้ง เอฟ ซี ทั้งแอดมินนี่เต็มเลย ดูก็รู้มีคนรักมีคนแบบรักอาจารย์มาก
ไลฟ์ TikTok อยู่ใช่ป่ะ
อ่า TikTok อ่า YouTube แล้วก็ Facebook ครับ
เหรอที่เวลาเราไลฟ์ TikTok เนี่ยเราเข้าไปกดไลฟ์เองใน TikTok ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
เล่นยากมะ
<laughs> ต้องลองเล่นดูครับ <laughs> ครับผม อาจารย์เปิดรับบุญผ้าป่าหรือยังคะแอดเปิดแล้วจ้ะเรามีบุญผ้าป่านะทุกคนเป็นบุญผ้าป่าเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรปะ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะทุกคน นี่จ้ะ แป๊บหนึ่งบุญผ้าป่าเรามีแล้วในไลน์เลยเข้าไปที่ไลน์แอสไซสาธุนะจ๊ะเป็นบุญผ้าป่าเอ่อ ผ้าป่ามหากุศลนะครับผมเพื่อรวมพลังสามัคคีช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมนะทุกคน อุ้ยน่ารักแป๊บหนึ่งนะผมหาก่อน อ้าว อันดูตรงไหนเนี่ย มีเข้าไปที่ไลน์นะครับ แอสไซสาธุนะไลน์ แอสไซสาธุนะครับก็เราจะมีบุญผ้าป่านะเป็น ไหนเนี่ยเอ้าทำไมที่อาจารย์พิมพ์ไม่อยู่ล่ะ อ๋อ มีปะ เอ่อ ผู้สู เป็นพระป่ามหากุศลนะครับช่วยนี่แหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่อยากพูดข้อมูลผิดอย่างนี้ นี่ เป็นทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อรวมพลังสามัคคีช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมนะครับก็โดยกลุ่มคนตื่นธรรมเราจะร่วมบริจาคผ้าป่านี้ให้กับมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชู พระบรมราชูปถัมภ์ก็เข้าไปที่ไลน์แอสไซสาธุนะกดเลขสามนะครับหรือดูที่เมนูด้านล่างได้เลยผมทำเมนูไว้ให้แล้วสี่ช่องนะช่องที่เป็นน้ำเงินน้ำเงินนะครับมีรถพยาบาลนั่นเลยเอ้ยไม่ใช่รถบัสนั่นแหละรถพยาบาลรถบัสนะครับก็คือเราจะบริจาคนะครับเข้าที่มูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามของลูกศิษย์หลวงพ่อกันหาสุขคาโมวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามในวันที่ยี่สิบห้าตุลานะทุกคนยี่สิบห้าตุลาปีนี้นะตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับเราจะ ร่วมบุญถวายผ้าป่ากองผ้าป่าใหญ่นะครับถวายในนามของเราที่เราเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกันหาสุขกามสุขกาโมแห่งวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามนะครับก็ ร่วมบุญกันเข้าเข้าไปร่วมบุญกันได้ที่ ไลน์ แอสไซสาธุนะผมใส่รายละเอียดแล้วแล้วก็เลขบัญชีในการรับบริจาคอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคนร่วมบุญกันได้นี่แอดมินแอดมินปักหมุดไว้ให้แล้วนะทุกคนไปร่วมบุญกันได้นะครับผมนะครับผม เงินเดือนออกแล้วก็ร่วมบุญกันได้เลยจ้า นอกจากเอาเงินไปซื้อน้ำพริกแล้วเอ่อเอาเงินไปทำบุญด้วยจ้า จ้า
ออฟฟิศเมทอะไรอ่ะมีป่ะ
จ้าจ้า ออฟฟิศเมทจริงๆปกติมีนะ ต้องถามเจ้าหน้าที่เขา พนักงาน พี่พนักงาน ออฟฟิศเมท อย่าลืมกระเป๋าอาจารย์นะคะได้เลยครับไม่ลืมนะ ธรรมจะรักษาผู้ปฏิบัติธรรมถ้าไม่ดูค่ะมีเมตตา <laughs> บางทีเราเจอเราเจอตอนอาจารย์ไลฟ์สดกระแทกไงก็เลยกลัว ขาอาจารย์เป็นไรคะ
ส่วนใหญ่มีอาจารย์เซ็นทรัลส่วนใหญ่มี
ขาอาจารย์ ขาอาจารย์เนี่ยเป็นเซลล์ประกอบด้วยเซลล์หลายเซลล์ครับประกอบกันด้วยหลายเซลล์ใช่ไหมแล้วก็ประกอบไปด้วยเส้นเลือดเอ่อเป็นเป็นกล้ามเนื้อมีเยื่อมีเยื่อในกระดูกมีกระดูกเอ่อมีหนังหุ้มกระดูก เอ่อประกอบไปด้วยแล้วก็มีเลือดอยู่ข้างในไหลเวียนอยู่เนี่ยขาอาจารย์ครับผม
เพราะว่าเขามาทำงาน
น้องนุ่นน้ำพริกปลาสลิดต้มยำที่สั่งกับน้องมาถึงแล้ววันนี้โอ้ดีดีดีด้วยนะครับพี่เนท อาจารย์เป็นเซลล์ขายน้ำพริก <laughs> อาจารย์เป็นเซลล์จ้ะ ไม่ใช่เป็นเซลล์เป็นเจ้าของน้ำพริกจ้ะ
เป็น consult ด้วย
เออเป็น consult บริษัทด้วยจ้ะ โอ้ละเอียดเลย น้องแหลมน้ำพริกปลาทูเนื้อปลาทูมากครับต้องแช่ตู้เย็นไม่ค่อยเผ็ดด้วยใช่เอาจริงๆอ่ะน้ำพริกอาจารย์เผ็ดทุกอันผมบอกเลยเผ็ดเสมอหน้ากันแต่ผมรู้สึกว่าน้ำพริกปลาทูเผ็ดน้อยสุดเพราะเนื้อปลามันเยอะ
ใช่
เนื้อปลามันเยอะนะครับ
เนื้อปลาโดย
อืม
เนื้อปลาโดยส่วนใหญ่มีประมาณแปดหมื่น
แต่ <laughs> มิลลิกรัม <laughs> มีอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อะไรก็ ยังไงก็ต้องให้เข้าหลักหลักพุทธให้ได้ เอตลอดเลย
ขาอาจารย์เป็นสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวได้ด้วยค่ะน้องแหลมเนี่ยนั่นไง เราเราจะรู้ได้เลยว่า มันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ของเรา <laughs> มันสั่นก็สั่นตามเหตุตามปัจจัยนะ เนื้อแน่นๆเลยใช่ ถ้าไล่มองถ้ามองไปพิจารณาเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นหนัง ภายใต้ผิวหนังจะมีอะไรจะมีชั้นคอลลาเจนใช่ป่ะภายใต้ชั้นคอลลาเจนเป็นอะไรก็จะเป็นชั้นไขมันใช่ไหมภายใต้ชั้นไขมันก็จะเป็นเส้นเลือดเป็นกล้ามเนื้อ พอเลยกล้ามเนื้อเข้าไปเป็นอะไรก็จะเป็นเอ็นพอเจอเอ็นเลื้อยเข้าไปอีกเราก็เจอกระดูกเมื่อผ่ากระดูกเข้าไปเราจะเจอเยื่อในกระดูกเห็นป่ะเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยร่างกายเรา ขาเราทุกคนเป็นแบบนั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นหรอกอืม มูลนิธิกาญจนบุรีกำลังมาตรวจให้ที่พะเยาเลยค่ะร่วมทำบุญกับเขาไปแล้วโอ้ได้เลยสามารถร่วมทำบุญกับที่มูลนิธิเลยก็ได้หรือจะร่วมบุญกับกลุ่มคนตื่นธรรมเพื่ออ่ะเป็นกองกองเดียวกันแล้วอาจารย์ก็จะโอนทั้งหมดนะโอนทั้งหมดโอนให้เหลือยอดศูนย์เข้าไปที่ มูลนิธิเลยนะครับก็จะรอเช็ค statement รอเช็คอะไรกันได้ใน Facebook นะถึงวันแล้วเราโอนเสร็จเดี๋ยวผมก็จะทำการชี้แจงเข้าไปในเพจ Facebook คนตื่นธรรมของเรานะครับทุกคน ช่วยกันช่วยกันนะครับ สำหรับดิฉันน้ำพริกปลาย่างเผ็ดน้อยที่สุดใช่นี่แล้วแต่คนนะผมบอกว่า น้ำพริกทุกชนิดน่ะทุกรสนะของอาจารย์น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ ทั้งหมดเนี่ยเผ็ดเสมอเสมอหน้ากันหมดแต่แล้วแต่ลิ้นเราว่าลิ้นของเราเนี่ย จริตชอบแบบไหนแบบไหนที่เรารู้สึกว่าเผ็ดน้อยอ่ะเลือกอันนั้นอย่างนี้แต่ละคนลิ้นไม่เหมือนกันผมบอกไม่ได้หรอกว่าอันนี้น้อยอันนี้มากแต่ละคนมีความเห็นของแต่ละคนแล้วแต่ลิ้นเรานะครับเออแล้วแต่ลิ้นเราเลย ปลาร้าเผ็ดมากใช่ปลาร้าก็เผ็ด เผ็ดหมดเลยจ้ะ มีอย่างเดียวที่ไม่เผ็ดเพราะว่าไม่ได้กินคือน้ำพริกแมงดาจ้ะ <laughs> ผมไม่ได้กินผมไม่ชอบกินน้ำพริกแมงดา อันนี้อาจารย์คุยกับพี่โทกับแอดมินนะครับนี่บีบงานบีบงาน เราจะร่วมบุญกับอาจารย์อีกเขาตัวดีมากเลยอนุโมทนานะครับผมก็เหมือนกันรอ ร่วมบุญกันนะฮะ ปลาสลิดกรอบมากใช่จ้ะแมงดาอร่อยสุดโอ้โหเป็นคนชอบกินแมงดานะ แม่แก้วไม่มาเหรอครับแม่แก้วเนี่ยติดพาญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผม ถ้าผิดต้องขอโทษแม่แก้วด้วยนะครับแต่ว่าแม่แก้วมาไม่ทัน อ่าก็เลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเผื่ออาจารย์มีบรรยายแถวแถว โรบินสันอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวรอ
พ่อกับแม่
เราประกาศ แม่แก้วใช่ไหมเออพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาไปหาหมอนะครับก็เลย เอ่อมาไม่ได้ในวันนี้นะ
แล้วก็ตัวแม่ด้วย
อืมตัวแม่เองด้วยแม่แก้วด้วยจ้ะ พาคุณตาคุณยายไปอืม น้ำพริกปลาทูมีปลาสองตัวครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร อ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ปลาทูที่แปลว่าสองแหมถูกต้องนะครับกุดถัง กุดถังอามาพันเต <laughs> ไม่ได้บวชหรอกเนี่ย <laughs> เมื่ออามาพันเตได้ยังไง กุดกุดถังแปลว่าขี้ทูดอะนะ <laughs> เป็นขี้กาก ลงไลฟ์เลยนะครับ